มาตอบคำถามกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ 10 อันดับ คอลแลป พี่ครับเมื่อไหร่จะมา อันดับ 1 Anglels of Death กับน้องเรเชล การ์ดเนอร์ แฟนคลับหนาแน่นมาก อันดับ 2 Bungo Stray Dogs กับพ่อหนุ่มดาไซ อันดับ 3 Danganronpa ซึ่งมีทั้งหมด 3 ภาค แฟนคลับมิคัง ฮาจิเมะ และคาเอดะ ต่างกรีดร้องรออย่างระงม อันดับ 4 DeathNote อย่างที่รู้กัน อันดับ 5 PERSONA 5 เป็นคอลแลบที่เท่อย่าบอกใครเลยครับ และแพง อันดับ 6 Holic เมนเกอิชาต่างเรียกร้องยูโกะเจโน1เท่านั้น อันดับ 7 โคนัน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เมื่อไหร่จะมา โคนันไม่ได้กล่าวไว้ อันดับ 8 Frieren สำหรับใครที่มาไม่ทัน ต้องรอรอบเก็บตกเท่านั้นนะครับ อันดับ 9 Project Zero II เมนน้ำหอมรอจนแก่ อันดับ 10 Sanrio ได้ข่าวว่าอาจจะมีภาค 3 เข้ามานะครับ และเจอกันใหม่ครับ